สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับคณะการเดินดูส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer หกสิบเก้า ซึ่งจะมีค่าครูสามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้ครับ ขอประกาศโปรโมชั่นใหม่นะครับในเดือนเมษายนรอบแรกก็คือวันที่ห้าถึงวันที่สิบนะครับมีนาเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้จะลดค่าครูให้เป็นพิเศษและจะพิเศษขึ้นไปอีกนะครับในสองวันแรกก็คือลดราคาให้สองต่อนะครับไม่ใช่สองเท่านะสองต่อนะครับก็ใครต้องการดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ ไอ ดี มาทำค่าครูได้จะได้ค่าพิเศษครับโอเคแต่แต่วันที่เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยสี่วันนี้จะลดเท่ากับ เดือนที่ผ่านมานะครับโอเค คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์และให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับพื้นวาสนาสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนในดวงชะตาสำหรับคนราศีกุมและลัคนากุมเราไปติดตามรับฟังกันเลยครับ ก่อนอื่นจุดกำเนิดนะครับอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับตรงนี้ ทีนี้ สิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนไม่ใช่ตัวตนเพราะคลิปที่แล้ว อี พี ที่สองพูดไปแล้วใช่ไหมครับแต่ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามนะครับเป็น อี พี สุดท้ายเนาะ ที่มีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนคือราศีการเงินครับการเงินของคุณนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่า คุณจะรับอาชีพที่มันแบบอย่างเช่นเหมือนผมเนี่ยเป็นอาชีพอิสระ อาชีพฟรีแลนซ์ใช่ไหมครับอาชีพที่หมายถึงการค้าขายอาชีพที่หมายถึง เอ่อบริการอะไรเงี้ยคือคือหมายว่าไม่ใช่งานประจำ ไม่ใช่งานที่เป็น routine pattern นะครับหมายถึงว่าเงินเดือนจะได้ทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งเนี่ยไม่ใช่นะครับก็หมายถึงว่าส่วนใหญ่นะครับไม่ใช่ทุกคนเพราะต้องไปดูดวงดาวก่อนวิชานี้เป็นวิชาที่หมายหมายถึงกรอบ กรอบเหมือนกรอบรูปอะครับที่หมายถึงกรอบมีความสำคัญนะเพราะว่าเป็นตัวกั้นสายตาทำให้เราเนี่ยโฟกัสไปที่ตรงข้างในกรอบนั้นกรอบจะต้องเด่นเป็นสีทองนะครับเนี่ยอย่างที่ผมจะให้ดูนี้ อ่านะครับเนี่ย เห็นไหมครับกรอบเนี่ยสวยงามเห็นไหมครับก็แล้วแต่ใครจะทำข้างในรูปเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดวงดาวดวงดาวเปรียบเสมือนคนแต่ว่าราศีที่เป็นกรอบเนี่ยเปรียบเสมือนบ้านนะครับที่ผมเนี่ยที่ผมพูดเนี่ยคือบ้านหมายถึงว่า บ้านมันไม่ชัดเจนว่านิสัยเป็นแบบไหนแต่บ้านมีนิสัยนะครับอืม หลายคนคงจะไม่รู้ว่าบ้านเลือกคนแต่เราคิดว่าอ่ะฉันชอบเรื่องหลังนี้เนี่ยสวยฉันชอบหลังนี้ ก็เพราะว่าบ้านเลือกคุณเลือกเลือกคุณมานะครับไม่ใช่คุณเลือกบ้านนะจำไว้เลยนะมนุษย์เราไม่ได้เลือกบ้านครับแต่บ้านต่างหากที่มีนิสัยและเขาจะดึงดูดคนคนนั้นเข้ามาทำให้เขามีนิสัยแบบนั้นด้วย คุณสังเกตดูไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์เลขทะเบียนบ้านนะครับเลขทะเบียนรถนะครับหรือไม่ก็เป็นลักษณะของบัตรประจำตัวประชาชนทุกอย่างที่มีเลขกำกับเนี่ยเลขมันถอดรหัสได้นะครับคือจักรวาลเนี่ยถอดรหัสเป็นตัวเลขได้หมดเลยนะครับก็คือหมายถึง ธาตุต่างๆธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมเนี่ยอย่างคุณธาตุธาตุลมเนี่ยนะครับธาตุไม้ธาตุทองเนี่ยนะครับหมายถึงว่ามันแปลรหัสแล้วนะครับมันแปลรหัสจากดวงดาวด้วยนะอ่าคือหมายถึงว่าเลขเนี่ยเป็นตัวแทนทุกสรรพสิ่งในจักรวาลนี้ไม่ว่าจะแปลดวงดาวก็ได้ จะแปลเป็นคนก็ได้อย่างคนธาตุอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะคนราศีกุมธาตุลมนี่ไงครับเห็นไหมมันคือการถอดรหัสแบบหยาบๆนะครับแล้วก็ต้องมาดูมาดูวันเดือนปีเกิดด้วยที่ซ่อนแฝง ในเลขนั้นอีกต่างหากด้วยนะครับอ่าอย่างเช่นใครเป็นมีเลขหนึ่งในบัตรประจำตัวประชาชนเอาเป็นคนใจร้อนเป็นคนที่แบบมีเกียรติมีศักดิ์ศรีรักอีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยครับมีอีโก้สูงอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันก็ถ่ายได้อ่ะมีเลขสองจริตอ่อนหวานนุ่มนวลมีระเบียบวินัยนะแต่ก็เป็นคนใจอ่อนนะครับประมาณเนี้ยเนี่ยมันก็คือพูดง่ายๆว่าหรือขี้แพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็ก็คือมันแล้วแต่ว่าเลขอะไร สุดท้ายเลขสุดท้ายจะเป็นเลขที่สำคัญที่สุดเพราะเป็นตัวเลขที่ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะก็หมายถึงว่าใครได้เลขอะไรข้างหลังเนี่ยมันจะมีอยู่ สิบกลุ่มกลุ่มแรกคือกลุ่มเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามจะไปถึงกลุ่มที่เก้าเป็นกลุ่มสุดท้ายเห็นไหมครับอ่ามันก็บอกได้ทั้งนั้นเห็นไหมครับแล้วก็มาเลื่อนมาสามตัวอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนี้นะก็หมายถึงว่าทุกอย่างมัน มันสามารถถอดรหัสได้นะครับเหมือนแบบนี้แหละนะครับตัวราศีกุมเองเนี่ยก็ต้องเข้าใจด้วยว่ากรอบที่พูดมาเนี่ยมันหมายถึง เนี่ยที่เราจะพูดถึงมันไม่ใช่เนื้อหาสำคัญนะเนื้อหาสำคัญมันอยู่ที่ดวงดาวครับอย่างเช่นตัวคุณได้ดาวราหูเป็นเกษตรเนี่ยหมายถึงคุณเป็นคนลุ่มหลงมากๆเลยอยากได้ใครมีสูงนะครับเอ่อแล้วอาจจะบินเมไปในทางผิดศีลธรรมได้ง่ายด้วยแต่ไม่ใช่ทุกคนนะมันต้องไปดูด้วยว่ามีดาวอะไรเล็งหรือเปล่ามีดาวอะไรกุมหรือเปล่าถ้าดาวพฤหัสบดีกุมโอเคหมายถึงว่าเป็นคนที่อาจจะมีมีชั้นเชิงเป็นนักการตลาดเก่งนะครับหมายถึงเชื้อเชิญคนอื่นแล้วก็ดึงดูดคนอื่นมามันจะคล้ายๆกับเป็นกลยุทธ์นะครับอืม ก็คล้ายๆของเบ้งนะครับที่ที่จะมีแบบ ดวงที่จะต้องมีราหูและดาวเสาร์เด่นนะครับ อนุมานได้ว่าเขาเกิดลัคนามังกรและดาวราหูจะต้องเด่นนะครับอาจจะเป็นดาวราหูเป็นมหาจักรกุมรักก็ได้ถึงเป็นคนที่เก่งมากในการที่แบบมี คือเป็นพิชัยสงคราม พิชัยยุทธนี่ครับอย่างผมก็มีดวงพิชัยสงครามอยู่ถ้าใครรู้จักโหราศาสตร์ไทยครับขั้นสูงอาจจะมีดวงพิชัยสงครามซึ่งผมก็มีแต่ผมไม่ขอเอามาอวดให้เห็นนะเพราะว่าเนื่องจากว่ามันมีดวงดาวมันมีอะไรทุกอย่างอยู่ในนั้นนะครับอ่ามันเป็นข้อมูลของเราเราคือคุณไป search ใน Google ก็ได้ครับดวงพิชัยสงครามอืมก็หมายถึงการบูชาดวงนะครับผมก็จะบูชาทุกวันเลยนะครับอ่าประมาณนี้จบนะครับเดี๋ยวจะว่านอกเรื่องเยอะการเงินนั่นแหละนะครับทีนี้การเงินเนี่ยหมายถึงดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนเดียวกันกับลาภ เดี๋ยวจะบอกทีหลังเนาะก็หมายถึงว่าโอเคมีลาภเป็นเงินอย่างที่เคยบอกไปหลายๆครั้งการเงินเนี่ยมักจะดีดาวพฤหัสบดีกำลังจะเข้าเรือนสหชาแล้วเนาะก็หมายถึงว่าการเงินจะอยู่ที่นี่สังคมหรือมีการติดต่อการสื่อสารแล้วจะได้ตังค์อย่างเช่นการซื้อขายบ้านก็ได้นะครับการเซ็นสัญญาต่างๆแล้วได้ตังค์ก็เช่นเดียวกัน อะไรประมาณนี้หรือร่วมหุ้นลงทุนอะไรเงี้ยก็ได้ ด้วยแต่ต้องไปดูปัตตนิด้วยนะครับราศีสิงห์ คือทุกอย่างอ่ะมันต้ององค์ประกอบเพิ่มเติมเนาะอย่างเช่น อ่ามีการเซ็นสัญญานะเซ็นสัญญากับใครล่ะก็ต้องคนตรงข้ามถูกปะครับก็คือปัตตนิเห็นไหมครับก็ต้องดูสองอัน ควบคู่กันนะครับแต่ต้องดูดาวจรนะไม่ใช่ดูดูดวงหลักด้วยสะท้อนดวง ดวงจรนะครับ นวางก็ต้องดูอะไรแบบนี้ครับ ทีนี้นะครับ การเงินจบต่อไปเดี๋ยวจะอธิบายอีกครั้งนึงตอนลาภเนาะ ราศีปุตตะราศีปุตตะคือราศีมิถุนนะครับมิถุนหรือเมถุนเนี่ยนะครับเป็นราศีที่หมายถึงคนคู่หมายถึงการครองเรือนหมายถึงการปฏิสัมพันธ์กันในดวงโลกนะครับมันหมายถึงว่าก่อนที่คุณ จะเป็นแฟนกัน มันคือปุตตะมันคือการสื่อสารนะครับหมายถึงว่าอ่ะอย่างเช่นผู้ชายไปจีบผู้หญิงอ่ะก็หมายถึงการสื่อสารแล้วปุตตะแปลว่าคนใหม่ ก็ไม่ได้หมายถึงว่าสมมติว่าคนนั้นยังไม่เคยมีแฟนหรือบางคนหย่าร้างมาแล้วก็ไปจีบคนใหม่อ่ะก็เป็นปุตตะหรือบางทีรักซ้อนก็ได้เพราะว่าปุตตะหมายถึงกิ๊กหมายถึงการรักซ้อนได้ด้วยนะครับและไอ้ราศีมิถุนเนี่ยเป็นราศีคนคู่หมายถึงเผื่อเลือกดังนั้นคนราศีกุมมักจะเป็นคนที่ออกแนวเจ้าชู้หน่อยแต่ต้องดูดาวพุธด้วยครับว่าดาวพุธไปตกที่ไหนถ้าดาวพุธไปตกที่ไม่ดีก็อาจจะเป็นคนเจ้าชู้แต่ถ้าเปิดดาวพุธไม่ได้ตกในตำแหน่งที่ดีก็หมายถึงว่าเป็นคนอ่ะไม่ใช่ คือมันมีทั้งตกดีและตกไม่ดีเอาพูดง่ายนะครับก็หมายถึงว่าเป็นคนเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ก็ดูจากดาวพุธด้วยแต่มันบินเบว่าจะเป็นคนเจ้าชู้ซะสูงเลยอย่างเช่นดาวพุธเป็นเกษตรในเรือนปุตตะเนี่ยมีแล้วมีอีกครับ เริ่มต้นใหม่ๆเป็นคนเจ้าโปรเจกต์และเป็นคนที่แบบ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็หมายถึงมีแล้วมีอีกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องไปสัมพันธ์กับภพปัตตนิอีกแล้วนะครับดาวอาทิตย์สำคัญไหมอย่างเช่นอาทิตย์กุมกับดาวพุธโอ้สุดยอดนะครับคนนี้แปลว่าคู่ เป็นคนเอ่อชอบเด็กๆอ่าชอบเด็กๆจริงนะครับผมเคยดูดวงส่วนตัวคนหนึ่งมาแล้วเอาเป็นเขาเป็นดวงครูแล้วกันเนาะก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ก็หมายถึงว่าเขาอ่ะ อ่าแฟนของเขาอ่ะเป็นคนที่แบบเขาจับได้ว่าแฟนเขามีมีกิ๊กกักนะครับแล้วเป็นเด็กกว่าอืมก็จริงอ่ะอ่าก็ถูกต้องแล้วทีนี้ ปุตตะแปลว่ามีแล้วมีอีกก็คือพูดง่ายว่าเขาจะไม่ใจเดียวอืม ระวังนะครับเวลาจะจะคบใครเป็นคู่อ่ะดูก่อน เขาเรียกว่าดูดวงคู่สมพงษ์นะครับหลายคนเขาเรียกว่าผูกดวงแต่ตามจริงการผูกดวงอ่ะมันหมายถึงการตั้งดวงนะครับไม่ใช่เป็นการเอาคนสองคนมาผูกกันแบบไอ้ที่แบบเป็นคนกอดกันแล้วมีได้สายสิญจน์พันกันเนี่ยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไสยศาสตร์นะไม่ใช่อ่ามันหมายถึงดูคู่สมพงษ์คำว่าคู่สมพงษ์แปลว่าสมพงษ์กันแปลว่าอยู่ด้วยกันแล้วราบรื่นนะครับแต่มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างเล็กๆน้อยๆก็แล้วแต่คนมันอยู่ที่ตำแหน่งที่ดีมากมากหรือเสียมากกว่าอะไรแบบนี้ครับอืม ต่อไปนะครับ ปุตตะเป็นดาวพุธเนี่ยก็มาถึง เออปากหวานอืมนะครับปากหวานเพราะปุตตะเนี่ยแปลว่าซอฟต์หน่อยนะครับงานเสริมงานหลักงานเอองานรองก็ได้นะครับงานจ็อบนี่ครับไม่ใช่งานหลักนะถ้างานหลักจะเป็นภพกัมมะนะอ่ะเอาต่อไปเป็นราศีกันนะครับภพมรณะมรณะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนผมลืมบอกไป ปุตตะเปลี่ยนแปลงใหม่ไม่แน่นอนแปลว่าคนราศีกุมเป็นคนขี้เบื่อเป็นคนที่จะแบบชอบเดินทางอ่ะชอบชอบปฏิสัมพันธ์ไปเรื่อยนะครับและไม่ไม่แน่นอนแปลว่ามันต้องมีเรื่อยๆครับก็อย่างที่บอกไปว่ามันมินเมจากคำว่าเจ้าชู้มากเลยนะครับแต่ต้องไปดูดาวพุธนะว่าดาวพุธอยู่ที่ไหนจะเจ้าชู้หรือไม่เจ้าชู้ค่อยว่ากันทีนี้มรณะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยและไม่แน่นอนแปลว่าโรคภัยไข้เจ็บ มรณะมรดกก็แปลว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่าคุณมีคืออย่างนี้ ถ้าสมมติว่าเขาว่าจะยกที่ตรงนี้ให้แต่เขามีการเปลี่ยนแปลงครับอืม ก็อย่างเช่นใครดูแลเขาตอนก่อนเสียเขาก็อาจจะให้คนนั้นมากที่สุดอย่างพ่อผมเนี่ยบอกเลยนะ พ่อผมจะบอกว่าใครที่ดูแล <coughs> เออเป็นคนแบบนี้เวลาพูดถึงใครเหมือนกับคล้ายๆกันนินทานะครับแต่ว่ามันไม่ใช่นะแต่หมายถึงว่าพูดถึงอ่ะผมจะชอบมีเอฟเฟกต์บางอย่างบางทีก็สำพอตอนกินข้าวอยู่กำลังพูดพูดกันอยู่ใช่ไหมครับพูดเรื่องอื่นอ่ะสำลักอย่างเงี้ยครับพอเนี่ยเมื่อกี้ก็คล้ายๆสำลักเนี่ยผมจะพูดถึงคนอื่นไม่ค่อยได้เลยช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้สักพักหนึ่งแล้วอะตั้งแต่แบบ เอ่อมาทำงานตรงจุดเนี้ยครับเออพอพูดถึงใครเหมือนนินคล้ายๆนินทาแต่ไม่ได้นินทานะแต่พูดถึงเฉยๆบางทีก็สำลักอย่างเงี้ยเออนินทาก็สำลักอย่างเงี้ยครับคือเป็นคนสำลักบ่อยมากอะแบบงงมากอะอยู่อยู่ดีๆก็เป็นเหมือนกับคนประเภทที่แบบเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขามาเตือนมึงว่าอย่าพูดนะอย่าพูดนะอะไรอย่างงี้หรือเปล่า คืออาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่หมายถึงว่าแต่ผมคิดอย่างนั้นว่าโอเคเขาคงจะมาเตือนว่าเราอย่าไปพูดถึงคนอื่นอย่าไปนินทาคนอื่นอะไรแบบเนี้ยครับอืมคงจะแบบว่าอืมกรรมติดจรวดเลย เนี่ยมรณะมรดกนะครับแล้วก็หมายถึง การเจ็บไข้ได้ป่วยจะมีการขึ้นขึ้นลงลงของโรคภัยไข้เจ็บอย่างเช่นบางคนจะเป็นโรคภูมิแพ้เหมือนผมอย่างโรคภูมิแพ้เปลี่ยนแปลงบ่อยอ่ะหนาวก็เปลี่ยนอ่ะก็จาม จะเป็นฤดูใบไม้ผลิก็จามฤดูใบไม้ร่วงก็จามฤดูร้อนก็จามเขาเรียกว่า มันเป็นอ่าไข้หลงฤดูครับอย่างเช่นอ่าเพิ่งหนาวมาเป็นร้อนใช่ไหมครับก็อาจจะอาจจะป่วยนะครับมันจะป่วยตามตามที่มันแบบเปลี่ยนฤดูกาลอ่านั่นแหละเขาเรียกว่าภูมิแพ้นะครับ เป็นอยู่นั่นน่ะเป็นทุกปีนะครับ เหมือนแต่ก่อนน่ะผมแบบตอนเด็กเนี่ยแบบทนมากเลยนะเพราะว่าเราอะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปไปเรียนนะครับเพราะว่ามันอยู่ไม่ไกลมาก ทุกวันแล้วก็ตากแดดหน้าเสาธงทุกวันอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอย่างตอนตอนมหาลัยก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเหมือนกันไม่ไม่ขี่รถยนต์เพราะว่ามันอยู่ใกล้ไม่นะไม่ไกลมากนะครับก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์ไปก็คือตากแดดทุกวันน่ะอืมพูดง่ายว่าแข็งแรงแต่มันจะเป็นไข้ ไข้ตอนฤดู ฝนจะไปหนาวอะครับอืมมันจะเป็นทุกปีเลยผมจะเป็นไข้คือมันมันแปลกประหลาดตรงที่ว่ามันจะเป็นตรงนั้นทุกครั้งเลยอ่าแต่ว่าหนาวมาเป็นร้อนไม่ไม่ป่วยนะครับแต่เป็นป่วยตอนอ่าฝนจะเป็นหนาวอะอืมจะเป็นทุกปีจำได้ว่าเลยว่าปลายปลายปีผมจะต้องแบบลาเรียนบ่อยในช่วงนั้นอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามันจะเป็นไข้แบบตัวร้อนขึ้นสูงนู่นนี่นั่นนะครับแต่มันไม่ได้รุนแรงแต่หมายถึงว่า มันไม่เหมือนกับตอนฉีดโคอ่าวัคซีนโควิดอีกด้วยซ้ำไม่ถึงด้วยซ้ำคือมันก็แค่แบบ อ่าปวดหัว ไม่อยากตื่น ขั้นเนื้อขั้นตัวเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเองเนาะเพราะว่าเราแข็งแรงมากตอนนั้นนะอืมแต่ตอนนี้ขี้โรคมากนะครับเพราะดาวดาวประจำตัวดาวดาวตัวตนนะครับมันไปอยู่ที่อื่นแล้วมันไปอยู่ในที่ที่มันไม่ได้เป็นเกษตรแล้ว ในดวงผมเนี่ยมีดาวพุธเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมิถุนเนี่ยนะครับ มันก็เลยแข็งแรงอืมนะครับ แล้วก็มีอังคารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับอ่ะมันก็แล้วแต่ว่ามันจะเป็นอะไรเนาะประมาณนี้ต่อไปนะครับ อ่ะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะในชีวิตนะครับต่อไปลาภะนะครับเป็นจุดสุดท้ายลาภะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยไม่แน่นอนแปลว่าอะไร แปลว่าโชคลาภของเราอ่ะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะแล้วจะได้ลาภถ้าไม่เปลี่ยนแปลงมันไม่มีลาภและต้องเป็นลาภของการเดินทางก็ได้ก็คนคนลัคนากุมเนี่ยเดินทางจบเลย อ่านะครับเดินทางจบเลยจบทุกอย่างมันมันมันจะตอบโจทย์เพราะเนี่ยมันเป็นเกณฑ์ลัคนาหนึ่งสี่ อ่าไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่เกณฑ์ลัคนาเนาะเกณฑ์ลัคนาเป็น อี พี ที่สองผ่านไปแล้วนะครับขออภัยด้วยอ่ะเป็นการเงินเป็นการลงทุนนะครับ การลงทุนเนี่ยถ้าดาวพุธดีก็คือดีก็เป็นคนชอบเสี่ยงนะครับเป็นคนชอบลงทุนเป็นคนที่อาจจะมีแบบเจ้าชู้อะไรเงี้ยถ้าถ้าดาวพุธเด่นนะครับแต่ถ้าดาวพุธด้อยแปลว่าไม่ไม่ใช่นะครับคนละด้านกับด้านเลยนะครับต่อไปมรณะโรคภัยไข้เจ็บมีบ่อยนะครับและก็โชคลาภก็มีบ่อย อ่านะครับโชคลาภเล็กๆน้อยๆแต่มีบ่อยประเภททุกถูกหวยเลยเบอร์ครับเพราะลาภะเป็นกระดุมพระนะครับแต่ต้องไปดูด้วยว่าปุตตะดีไหมถ้าปุตตะคือดาวพุธเด่นก็แปลว่าลงทุนได้หมายถึงว่าอ่าหวยเลยเบอร์เล่นไปเถอะก็ก็ถูกอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าดาวพุธไม่เด่นอย่าเล่นครับ ถ้าถ้าใครที่มีดาวพฤหัสบดีเด่นอยู่แล้วนะอ่ามันต้องควบคู่กันนะดาวพุธก็ต้องเด่นดาวพฤหัสก็ต้องเด่นถ้าดาวพุธด้อยดาวพฤหัสบดีเด่นเนี่ยกลายเป็นว่าเล่นไปก็ไม่ถูกเข้าใจหรือยังประมาณนี้นะครับอ่ะก็ติดตามได้ อี พี หน้าสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ